ผมนายบุญเรืองพุทธบุตร ประธานกลุ่มวิสาหกิจข้าวคุณค่าชาวนาคุณธรรมจังหวัดยโสธร คือกลุ่มเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นกลุ่มชาวนาธรรมดาธรรมดารวมตัวกันทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ ทีนี้ก็เลยมาจดเป็นวิสาหกิจ สมาชิกในกลุ่มปี 62 มีอยู่ 90 กว่าราย พื้นที่ก็ 2,000 ไร่ ปีนี้ก็รับสมาชิกใหม่ 50 ราย รวมปีนี้ประมาณ130 ราย ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม เราผลิตข้าวก็ ขายทั้งข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสารก็แปรรูป ข้าวเปลือกเราก็ส่งมีคนมารับซื้อ มีคู่ค้าอยู่ ทีนี้ส่วนหนึ่งเราก็แปรรูปเป็นข้าวสาร การบริหารจัดการกลุ่ม เราก็จะแยกเป็นส่วนๆเนาะ ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งผลกำไรให้สมาชิก ส่วนหนึ่งก็ไว้บริหารจัดการของกลุ่ม อีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นสาธารณประโยชน์ บริจาค แรงบันดาลใจคือ ตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ทำเกษตรเคมีนี่แหละ ทีนี้มันก็เจอปัญหาเรื่องต้นทุนก็สูง แล้วก็ที่ดินเนี่ยที่นาที่อะไรมันก็ เป็นที่ ยังมันไม่สมบูรณ์ มันแข็งมันอะไรมันจะเพิ่มต้นทุนขึ้นทุกปีทุกปี ทีนี้ก็ได้ยิน เขาพูดเรื่องการเกษตรอินทรีย์นี่แหละว่ามันจะปรับปรุงบำรุงดินได้ ทีนี้ก็เลย ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย เป็นศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็ได้มาอบรมก็มีวิทยากรเข้ามา อบรมให้ว่าทำเกษตรอินทรีย์เรื่องเกษตรอินทรีย์ว่ามันจะดีมันจะปรับปรุง สภาพสิ่งแวดล้อมดินอะไรแล้วมันจะดีขึ้น ก็เลยชวนกัน ว่าเรามา รวมตัวกันทำลองดูไหม อย่างนี้พอดีมาทำแล้วมันก็ดีขึ้น ต้นทุนก็ลดลง กลุ่มจับรวมกลุ่มกันในตอนแรกก็ ปี 49 รวมกลุ่มกันปี 49 แล้วก็ ทำกันมาเรื่อยๆทำกันมาเรื่อยๆแล้วก็ ทีนี้เพิ่งมาจดเป็นวิสาหกิจ ได้ 4 ปี ในกลุ่มนี้เนาะ ครับไอตอนแรกก็รวมกันก็มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการตลาดไอตอนแรกคือ เจอปัญหาเรื่องการตลาดนี่แหละ คือมัน อย่างว่าชาวบ้านทำเนาะมันไม่รู้เรื่องการตลาดไม่รู้จะไปยังไง ทีนี้ก็มีหน่วยงานเขาเข้ามาสนับสนุน ก็มีทางพาณิชย์ทาง กรมการค้าภายในมาสนับสนุนเรื่องการตลาดแล้วก็ เขาก็จัดเราไปอบรมเรื่องการตลาด ที่ตอนแรกเราก็ ปัญหาเรื่องการเงิน นี่แหละคือแหล่งทุนแล้วก็เข้าไม่ถึง ทีนี้ทาง จังหวัดทางอะไรเขาก็ มาให้ความคำแนะนำแล้วก็พอดี ธกส.ก็เข้ามาสนับสนุนเรื่องทุน คือเราก็ไปกู้ธกส.สิ้นปีเราก็ไปจ่ายเขา พอถึงกำหนดเราก็เอาไปจ่ายพอถึงเวลาจะรวบรวมผลผลิตอย่างนี้เราก็ไปกู้เขามา เราก็จะทำกันอยู่อย่างนี้หมุนเวียนกันไปอย่างนี้ อนาคตของกลุ่มเราก็จะเอาข้าวเราเนี่ยมาแปรรูปเป็นหลายๆอย่างอย่างทำขนมอย่างทำอะไรต่อยอดขึ้นไป ตอนนี้กลุ่มเราก็กำลังทำขนมอยู่ เราจะเอาข้าวของเราเนี่ย มาทำเป็นขนมมาทำเป็นคุกกี้เป็นทำมาเป็นข้าวแตน ทรงเครื่องอย่างนี้ คิดมัน ต้นทุนมันจะไม่สูง คิดว่ามันจะเป็น รายได้ที่เข้ามาในกลุ่มให้สมาชิกอยู่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกพืชหลังนาก็ปลูกผักปลูกแตงโมปลูกอะไรนี่แหละ ขายเป็นรายได้เสริม มีโรงสีมีโรงแพ็ค นี่คือทาง จังหวัดเขามาส่งเสริมมาสนับสนุน แต่ละฤดูกาลถ้าไม่เจอ ประสบปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย มันก็ได้200 ตัน ผลิตข้าวได้200 ตันคือจะเป็นก็จะแบ่งออกเป็น ข้าวที่จะขายเนี่ย100 ตันก็เป็นข้าวเจ้าเป็นมะลิแดงมะลิ105อย่างเงี้ยเป็นข้าวเหนียวดำเป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ200 ตันหรือ100 ตันข้าวเหนียวก็ประมาณ100 ตันจะรวมกันกับประมาณผลผลิต ก็อยู่200 ตัน ตลาดเราก็มีคนมา เราก็มีคู่ค้าประจำอยู่ คือเรื่องตลาดก็ไม่ค่อยมีปัญหา เมื่อก่อนจากที่เราไม่รู้ก็มีหน่วย งานของจังหวัดคือพวกพาณิชย์นี่แหละเข้ามาส่งเสริมเรื่องการตลาดแล้วก็มี ชักชวนลูกค้ามาให้เรา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็กรมการค้าภายใน ที่เอาเราไปอบรมแล้วก็ ทำเว็บไซต์ให้เราทำเพจให้เราอย่างเงี้ยก็มีคนรู้จักเรา เขาก็ติดต่อมา อันนี้คือทางหน่วยราชการเขา สนับสนุน ถ้าไม่มีหน่วยราชการมาสนับสนุนก็ไม่รู้จะไปยังไงก็ทำเพราะว่าทำอย่างนั้นแหละเพราะว่าใจมันรัก ช่องทางการตลาดก็ ติดต่อมาทางผมทางประธานกลุ่มแล้วก็ทางเพจเราก็มีก็เราเป็น มีเพจของข้าวบุญเรืองอยู่นี่คือเป็นตาเป็นแบรนด์ของกลุ่ม ก็ เข้าไปตรงนั้นก็ได้ Facebook ของข้าวบุญเรือง เบอร์โทรศัพท์ก็ มีครับ 0916614087 อยากจะฝากไปถึงผู้บริโภคเนาะ อยากจะฝากว่า ถ้าสนับสนุน เรื่องข้าวอินทรีย์เนี่ยข้าวอินทรีย์ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของพวกผมนะ ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์กลุ่มไหนก็ได้ คือ ท่านจะมีส่วน ร่วมกับชาวนาคือการส่วนร่วมยังไงคือไม่ใช่ว่าท่านจะได้กินแต่ข้าวแล้วก็อิ่มท้องอย่างเดียว คือท่านจะมีส่วนร่วมว่าท่านรักษาสิ่งแวดล้อมนะ ท่านได้เกื้อกูลธรรมชาตินี่คือส่วนร่วมของท่านที่ท่านจะได้นอกเหนือจากการกินข้าว แล้วก็ท่านจะได้ช่วยเหลือ คนแก่คนจนคนแก่เด็กเล็ก ของคนในชนบทเนี่ย นี่คือส่วนท่านที่ได้ทางอ้อมคือ มันจะได้ ส่วนนี้ มันจะมีส่วนร่วมกันเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกันแล้วก็ สำหรับเรื่องสุขภาพนี่แหละ คือกลุ่มของผมก็จะได้รับมาตรฐาน สากลมาตรฐาน NOP และก็ EU คือส่วนหนึ่งพ่อค้าเขาก็จะไปทำเป็นคนส่งออกถามว่าอนาคตเราอยากส่งออกไหมก็อยากจะส่งออกแต่เรายังไม่ถึง ไปไม่ถึงจุดนั้น ทีนี้ต้องอาศัยพ่อค้าคู่ค้าเขาอยู่